ขาพ่อแล้วพ่อแล้วดาราค่ะ
อ่ะ
สวัสดีครับ
เออว่าเบิ้ง
ได้เสือบบ่มื้อนี้ขึ้นแล้วเร็วแท้
บอค่ะ
เอาคือบ่ฟ้อนเสือบ
มีไงร่างกายบ่ไหว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเบิ่งด้วยตาเด้อเด้อมีคนบอกว่า นางบ่รอดอีกหลายจักเดียมันนั่นอีหลีติ
บอมันเป็นลูกครึ่งฝรั่งแหมจะถอดไปการให้ตาแท้
โอ้ย
อ๋อลูกครึ่งฝรั่ง
ไหม
ลูกครึ่ง
อันฝรั่งนี่
ตา
หมานี่บ่แม่นคน
ครึ่งหยัง ฝรั่งมันมันพันปักปอกมันบ่
ไซบีเรียนไซบีเรียน
ครึ่งหมาครึ่งคนกัน
อุ้ย
เบิ่งตาได้ไหม
เดี๋ยวฉันได้ยินข่าวว่าบอดโนดให้รางวัลค่ะหยังก่อ
นั่น
ค่าค่าค่าเก็บนังหัวค่ะ
สู่ สู่ชีวิตเดี๋ยวให้จักบาท
โอ้
ห้าร้อยค่ะ
ป้าดนำมาเลี้ยงฉันเลยอีบวง
ว้า แล้วไปเห็นมาแต่ไส
ถ้าต้องไงจะจะจะเอาที่ไปลงหมื่นสองหมื่นพุ่นน่ะถ้าต้องไอ้ฉันค่ะ
พ่อซ่าซ่า
แล้วเราไปเห็นคลิปมาแต่ไสล่ะคือ
พอไหม
ถ้า
เออ
ได้เอามาให้
ต้องไอ้เงินฉันค่ะพอจะเอาที่ไปลงใจจะบอกหมื่นสองหมื่นคนพุ่นน่ะ
เว้ยจะได้จังกล้าพูด
ค่าตัวฉันค่ะ
ถ้าอยากได้เยอะกว่านี้
เว้ย บอดเบิ่งเด้อบอด
เออ
อย่าให้มันอีกเด้อหมู่รุ่นบอด
ทวงอีกรอบไหมทวงอีกรอบไหม
ให้ค่ะ
มื้อนี้กับเจฟบอกว่าเป็นไง
เก็บทุกมือค่ะว่าไม่มือว่าเก็บ
แนะนำซอมบี้ค่ะ
เธอได้ฟ้อนเสือบ่ก่อ
บอค่ะ
ได้เต้นบ่บัดนี้
เก่งค่ะ
เราเฮ็ดทรงผมทรงไหนมื้อนี้มัด
ทรงเก่าค่ะ
ใส่เบิ่งกะงอนดู
ทรงเก่าทรงเดิมค่ะ
บอดว่า
ซอมบี้
บวงติดต่อบอสด่วน
เออ
บอสมีคันไอ้มีรางวัลให้ว่าซั่นว่า
นั่น
เจ๊ครับว่าเห็นได้อันมีอันเอียแล้วบอกกันเลยอันทักไปหา
ผู้ใดบอกเธอ
ไม่นี่ก่อน เสียงว่า
ระวังได
ก็ว่าอัน ม่วงอันบอสบอกให้ทักหาใส่ได้ทักหา
เออ
เธอทักวางได้บัดนี้
บอส
อะไรคะ
สวัสดีค่ะบวงเองค่ะ
บวกเอค่ะบ่
ระวังได้บัดนี้
แล้วกันแล้วส่งเลขบัญชีมาเลยค่ะ
เอ้ย
ว้า
เลิศ ป้าน้องบวงพี่น้องส่งเลขบัญชีมา
แต่คนดังนะบ่าวว่าอย่างเนาะ
โอ้ยดังทางไหนคะ
ทางอย่าง
เกสุพัตราบ่
เพราะว่าเดี๋ยวต้อง
ลองเพลงให้ฟังในเพลงกันนะแม่
บอบอบอมาแล้วไปไหม
โอ้ยเพลงเดียวเอา
น้องยานรีบหนีบหรือน้องยานรีบหนีบ
บอ
ไว้บวง
บอได้
ท่อนเดียวบ่จบดอกเอา
ตอนไหน
เอาเอ้ยเอ้ย
มาสีสเกต
มันยังกี่เดือนได้บ้าง
เอาเร็วๆเอ้ยเอ้ยน้องอย่ารีบหน่อยแม่ตอนเนี้ย
เร็วๆจะบอกก็บอกว่าชัดจะไม่ร้องเลย
บ่ร้องให้ฟัง
เอาให้
เร็วๆบอดบอกให้ร้องเพลง
ไปเลย
เอ้ยเอ้ยน้องยานลิบ
แล้วให้อีกเนี่ย เออ
คนเขาขึ้นเป็นสีคือบอเป็นอย่างผู้บ่าวไทยแขกจีนฝรั่งเพิ่นมาอย่างก็มีแต่ผู้โลโล
เออ เออไป
เป็นตาอ่อนซ้อนได้เนาะคุณน่ะน้องอยากพอสิโจกกินตับบอกเป็นตานายขั้นได้ยำคือสิหวานจับจับ จบแล้วลองมาแล้วแล้ว
สิโจ๊กกินตับ
กินตาผลลอ
เออ
เดี๋ยวหอดบ้านเอื้อยสิบอกอีพ่อโอ้ยเอื้อยกะสั่งมันเนาะส
เดี๋ยว
เออิ
บอกอีพ่อเอาคอนใส่หัวโอ้ โอ้โอละเนาะฮะโอละเนาะฮะโอละเนาะขอบคุณค่ะตัวประธาน
อ่าอันนี้ยังกัดตองกับยังก่อน
หายไป กัดดอกก็ดอกอค่ะ
อันนี้ดอกยังเนี่ย
ดอกทองกับการฟ้อย
แต่วันนี้อัน ยังบุ
ดอกทองกับการฟ้อย โอ้ยเนาะ
ฝากฝากขอบคุณบอสแน่
ฝากขอบคุณบอสนะคะ ที่ให้รางวัลหนูนะคะขอบคุณค่ะ
ให้อาหารไก่นะคะ
ให้อาหารหมาหนูค่ะขอบคุณค่ะ
เพิ่นให้ไปซื้ออหยัง
ไปซื้ออาหารหมาก็เสือเต็บดำติดหัว
เจ็บแต่ว่าพี่ด้วย
ขอบคุณค่ะ
มันเหลือหลายบ่
บอแล้วก่อนเดียว
เดี๋ยวได้ยินว่าเธอไปรับของคอนวอยแม่นบ่
บอล่ะถ้าซื้อมาเอาก่อนอันสิบห้าบาทพุ่นน่ะ
สร้างไฟมาถามหาอยู่น้ำเจ้าอยู่
เออ
พุ่นละ
อีบวงไปหาเฮ็ดเด้อเขาสิซาเด้อ
บอบอยเป็นหลักยังไงเขาเอาไปใส่ที่เป็นหลักของเขาได้เป็นบาท
เอาเธอมีคือมีมีแรงบันดาลใจเอาเทปมาใส่หัวซั่นเนาะ
ได้จีก็เป็นแบบ กระเทยหัวปูใหม่ๆจะว่าหัวปูก็ต้องเฮ็ดปูมันก็ต้องติดติดตามก็ได้คิดมาจะใส่ก็ได้เฮ็ด
เธอคิดเองหรือว่าเห็นเขาเฮ็ด
เฮ็ด เห็นเขาเฮ็ด
อื
เป็นกระเทยน้อยหัวปูก็จะเกิดเวลาใจโรงเรียนเนาะเขาก็ต้องถ้าเขาจับผมยาวก็ต้องเอาเตะไปเฮ็ดเฮ็ดเป็นเฮ็ดก็ได้เฮ็ดตามเพิ่น
ม บ่เดะติดให้มันเป็นอิหยังให้มันแน่น
ให้แต่มันแน่นเพียงแต่มันยืดผมบีกยืดบีกเข้าไปได้
โอ้แล้วยามนั้นก็เอาวิกสักสักในเทปเลยอืมแล้วเก็บหนังหัวบ่บัดนี้
แม่นแม่น เก็บ
เอาแล้ว
ปวดหัวก็ยืนหนึ่งอยู่หั่น
ป๊าดซั่วสิแล้วงานเนาะ
แม่นบางบางมือซอยแกล้งซองกันป้อนเสิร์ฟนะ ทุกคนจะแกล้งปวดหัวบักครับ
เอาแล้วเธอคือบ่จงผมยาวมันแล้วโลดซั่น
จะจงปีน่ะ
ปีนี้บ่
อย่าหากินบ่ลุง
เอาครับปีหน้าใครจะจงปีนี้ปีหน้าจะจะเอาเงินเสิร์ฟมาอันบอลทั้งเสียหายสิปีหน้า ใครเก็บน้ำหัว
เอาเราอาจสิซื้อ <laughs> เราอาจจะมีคะแนนใหม่เด้เก็บหนังหัวมันบ่ได้แล้วเราได้หา
อ๋อ อาจจะเป็นการฟิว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 กันแน่นไหมเหรอ
เออ
โอเค
บัดนี้เพิ่นก็สิให้ซื้อวิกตัวบัดนี้
โอเค
ซื้อวิกแล้วแล้วก็สิซื้อมงกุฎตัวบัดนี้เออน้องบวงผมยาวแล้วน้องบวงต้องทำไอ้ใส่หมอนแหมร่องหมอนนะ
อืม
เออตั้งหมอนไง
เออตั้งหมอน
ตั้งหมอน
ใส่
ได้บัดนี้
เก้าหมอนตัว
โก้ไงเออเออเอา
เออ เธอสิมาเป็นหยังอีก
พี่บ้ามาใส่สู
ปากดีตบปากอีกคันฉบับแล้ว
โอ
ดาราได้นี่ดารา
้ สัมผัสดาราอยู่
เออ
หวังผูกอันและอันไปไปคนขอต่อคิวค่ะ
พูดเพราะๆพูดเพราะๆ
พูดพอๆค่ะ
เออ
ไปต่อคิวค่ะคุณลูกค้าค่ะ
ไปกินขี้มาแล้วค่ะทำไมพูด
มี มีบัตรจับมือไหมถามเขาดูมีบัตรจับมือไหม
ปากหมาจังเลย อ่ะหนูให้
ใส่ใส่ซื้อเฟซเอาเอาเฟซมาให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งแหน่เนาะ
หมูอ้วนค่ะ
อ่ะหนูให้
เอาเอาเปิดให้เพิ่นเบิ่งถ้าเดี๋ยวเพิ่นอยากให้เห็นค่าอาหารหมูอีก
วาย
อืม
โอ้ย
พี่น้องขานี่เด้อน้องบวง
ก็บอกหาอาหารมาครับพี่เมื่อกี้อาหารเม็ด
บ้าตายรายวัน
อีนี่เมื่อกี้อาหารเม็ดเนี่ยค่ะ
บ่ได้กินแม่พุงบ่
กินอาหารเม็ด
แอดไปไหนนะคะ
ใส่เอาให้พี่น้องเบิ่ง
ไม่ยังเกียด
น้องบัวหมูพี่น้อง น้องน้องชายบ่นี่
ใช่
แมนรูปน้องเอาเอาเอารูปน้องมาเกิด
เอาลูกน้องมาเกิน
คือจะบอก
อุ้ย
ฝาแฝดกัน
ฟ้าแฝด พี่น้องคะฟ้าแฝดพะนะซื้อหยังก่อหมูอ้วนเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยาก add มาก็ add มานะคะ รับงานนอกสถานที่นะคะ ไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกล
ห้าบาทสิบบาทเป็นชาอาหารหมาแล้วค่ะ
โอ้ยก็บ่บาปเนาะบ่บาปเจ้าของ
ได้อยู่
หมาแน่หมูแน่ปะปนกันไป
อืมทั้งหมาทั้งหมูทั้งอันนั้นคือซื้อว่าหมูสมัยนี้คือว่าหมาบัดนี้
ไว้
ผัดผักร่วมมิตรไง
ไว้ตายแล้วคุณพระ
คุณพระคุณเจ้า
บอสขามาดูนะคะฝากขอบคุณบอสนะคะที่ให้
ขอบคุณบอสนะคะ
รางวัลน้ำใจจากน้องบ่วงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดดีๆเด้อบัดนี้ตั้งโกะเด้อบัดนี้เด้อตั้งหมอนเด้อ
แม่เสือสาวดู
ตั้งกันไปเต็นจี
เอาแม่เสือสาวเพิ่นก่อนเร็วๆจบคลิปเร็ว
โอ้ย
เอาเร็วๆบ่เร็วๆมาท่านนี่ถึงเวลานี่แม่
ว่าแล้วเพ่งอย่างกับพ่อเรา บอ ไม่เกี่ยวเพราะอะไรบ้างนะ
เอาบวง เร็วๆเร็วๆแม่เสือสาวเร็ว
แม่เสือสาว
มันลองมันจะลองมาได้
ๆเอาท่อนเดียวนะแม่
แม่เสือสาวในตาสวยลูก
เออ
แม่เสือสาว
มันลองมาเนี่ยบอลองมาได้ดิบ่
ในตา
เอาบวง
เคยฟัง
สวย
เร็วๆ
บ่เคยฟังไม่เคยฟังผม
เขาว่าเธอหลองอยู่เธอจะมา
เออ
บ่เคยลองค่ะ
สตอ
รอทุกมือ
แต่ว่าแต่ตัดต่อแต่บ่เคยลองเทีย
เอาแม่เสือสาวในตาสวยนะนี่เร็วๆ
กากเนี่ยนี่กากเนี่ยนี่ กากไว้
ฉันบ่เคยลองนักเทีย
กากไว้ไปลงช่องเจ้าของได้นี่แม่นบ่
บ่เคยฟังผม
เออ
เออดังเรายิงได้นี่
เออเธอกักกันว่า
เออดังเรายิงแม่นบ่
ยิงแต่ฉันบอกนะแต่มือนี่ก็มีปากให้
อือ
น่าเห็นว่า
ฉัน
ได้
คือสิว่าเจะขวางเนาะเอ้ย
ที่ต่ออะไรอ่ะ
อย่าพูดไม่พอออก
นั่นเห็นไหมมันออกสื่อ
ออกสื่อ
พูดไม่พอไง
เมื่อนั้น คลิปฉันลงบ่ได้เลย
ปากเคาะเราะไร
เออ
ที่นี้
อีหลี
มันเป็นคำหยาบ
ทำไมน่ะทำไมน้องชอบต่ออะไรอ่ะคะ
ตอนแรกก็ไม่ได้ค่ะ
อืม
บอก
กะ
ปากข้อ
กะก็ไม่ได้ค่ะ
ปากข้อเราะได้ตลอดเลย
ไม่บอกแล้วเหรอคะ
อืมต้องตูดเอา
ขอให้อันสุขน้องมีอันความสุขความเจริญค่ะขอบคุณค่ะ หายไปค่ะ
<laughs> ยังก่อน
มีความสุขความเจริญทุกคนค่ะที่ละ
บอกผู้ใดเนี่ย
ที่จะที่จะรับทุ่มมันคลิปหนองบัวนะคะ
อืม
เป็นประเด็นกะกะโอนค่ะขนมให้ค่ะค่าน้ำค่ะค่ะมีไงมีไงค่ะน้ำเจนค่ะ
อย่าเบิ่งหลายเด้อครับเพียงอนาคต
ไปใส่มือเนี่ย
วันนี้ประเด็นยวน
สีเกต
ยวนยุศรีสะเกษค่ะ
สีสะเกต ร่างสีสีเกตจะว่าจากชั่วโมงเหรอ
หาลอยกิโลค่ะเอาเอาลงเซเว่นกันเลยค่ะ
เมื่อถึงหาร้อยดอกสามร้อยกว่า
เอาอันคาขนมลงเซเว่นกันเลยค่ะเพราะว่ามันเดินทางไกลมันมีอะไร
ว่าจะตาโกงเลย
ลงเซเว่นจากรอบเอาจากจังหวัดสีเกตจะว่า
ประมาณหกร้อยเลยค่ะ
ป่านสิตื้นเลยเถอะ
ฮะ
ตื่นในประตื่นในราคาแต่ราคาหน้าก่อนค่ะ
<laughs>
เพราะว่า
เอา
เพราะว่าจะยามอันเก๊กหัวอะไรมันหิวน้ำตลอดค่ะ
นี่เดนี่เดน้ำเนี่ยเห็นบ่เนี่ยมันให้เราเนี่ย
หมดแล้วค่ะ
<laughs> เอาเอาล่าคลิปไปเนี่ย ขอบคุณพี่น้องสุขุสุขคนบางเนี่ย
ขอบคุณพี่น้องสมบูรณ์ทุกคนนะคะที่รับชมมันคลิปนุรการติดตามเฟซอันของพี่อันพี่กีนะคะขอบคุณค่ะ
เกสุภาษา กดไลค์กดแชร์นะแม่นะ
เออ
กดไลค์กดแชร์ให้พร้อมค่ะเพราะจะกัดกดกระทืบตีนมากเลยค่ะ
เออ
<laughs> นั่นจังสิล่ะมันสิได้มันก็บ่ได้โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
คนรายงานเลยบ่ คนรายงานเลยบ่
กูมาสูนไอ้บวงเด้อสู เอาก็ผู้หญิงคือไอ้ยังคือผู้ชายเนี่ย
วาย
โอ้ย
ไอ้หลุย
มันไหนมาก
ลืมข่าวบ่เอาเอานี่เอา
อุ้ยกินอย่างก็เป็นเสร็จไอ้เหี้ยกินว่าเนี่ยนะ
เอานี่เงินเนาะ
แบบติ๊บไปเลย
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจิบหนึ่งพันบาทจากพี่กีนะคะค่าตัว
หนึ่งพันกีบ
หนึ่งพันนี่นั่น
ค่ะ
หนึ่งพันกีบไปเลย
หนึ่งอันเป็นหนึ่งพันกีบแหลกมาจากประมาณสองสองบาทห้าสิบค่ะ
เออเก็บไว้อะ
ไปหอดแล้วจะ
ขอบคุณค่ะ
อาที่เฮาได้ไปเล่าเฮาสิได้ใส่เด้ด้วยเด้น่ะ
รวยเลย อืมรวยแต่ รวยแต่
มาสื่อยังไงเนี่ยเนี่ย
ซื้อขนมซื้อลูกอม
ได้อยู่จี
ได้แล้วเนาะ
ลูกอมบาทหนึ่งอันสองก่อนนู้นจะบาทนั้นหรือเปล่า
อืม
กับฟิวบานเท่าไหร่ล่ะแต่แกว่าเขาเงินเปื่อ
อืมคนบนเสียดายกระดาษซื่อ เอาซ้ำนี่ล่ะจ้าพี่น้องบ๊ายบาย
อุ้ยขนมเป็นกระแสแบบว่ากินไม่ได้จะค้ำเลยเหรอ
อืม แม่เสือสาว
นั่นเองบ่สุ อยู่ให้เขาเบิ่งดู
โอ้ กินน้ำลาย